แกะ อันสุด นะครับสิบซองสุดท้ายครับ Sun and Moon ศึกตำนานแท็กทีม จี เอ็กซ์ ของดีน่าจะไปหมดแล้วมั้ง ที่เหลือก็ น่าจะ เป็นพวกการ์ด R แล้วแหละ เพราะว่า เอช อาร์ มันออกไปแล้ว ก็มาลุ้นกันว่า เหลืออะไรดีๆบ้างหรือเปล่า <coughs> ลุยกันเลยนะครับ จะสั่งอันใหม่ไปแหละ ปฐมบทยุคใหม่ สั่งเซเว่นไปเพราะว่าจะได้การ์ด promo ไม่สั่งพวกนี้ไม่ได้ ไม่รู้เขา ยักไปหมดหรือเปล่า หรือว่ามันไม่มีก็ไม่รู้ <coughs> อ่ามีการ์ด R มาครับ อัปโซ เนที่ พลังงานพื้นฐาน ชิคิจิกะ เอ้า เปิดซะแล้ว ฟลาเจส พลาดไปแล้ว การ์ด R เนทิโอ โอ ตะคิวขึ้นเท้า การ์ด R ไม่เป็นไร <coughs> ได้ลุ้นในพวกการ์ด การ์ด Secret มีบ้างไม่รู้ มีไหม ไม่มีนะฮะ พร็อพพัฟ <coughs> ดาดาริน อะไรวะเนี่ย มันสมอเรือ พลังงานพื้นฐาน โคมาทานะ ทาน่า พลังงานวีการ์ด อันนี้เป็นการ์ด support โอลอดนี่มีโอลอดธรรมดา มีโอลอด วี แม็ก ซ์ <coughs> ฟราเจส ช่วงนี้หมดแล้วขนมขนมโดเรมอนก็ น่าจะเกลี้ยงแล้ว ช่วงนี้ว่าง เก็บตังค์จะไปอุลตร้าแมนดี อาจจะเก้าเดือนเก้า ฟุกุชิฟุกุชิโร่ โยมาวารุ พลังงานพื้นฐาน นามาเคโล คิเทรุคุมะ นี่การอะไรเอ่ย วับ เออ ที อาร์ ก็คือ สาม อาร์ นั่นแหละ Triple R เป็นเทรนเนอร์ฟาบลิเลีย ลิเลีย จั่วการ์ดจากสำรับจนได้การ์ดบนมือหกใบ ถ้าใช้ใน turn แรกของฝ่ายเราให้จั่วจน ได้การ์ดบนมือแปดใบ โหโคตรเยอะ อันนี้ ที อาร์ เลยนะเนี่ย มันอาจจะมีประโยชน์สำหรับนักเล่นทั้งหลาย แต่ยังไม่เห็นมีใคร request ใบนี้ จั่วการ์ดได้เยอะ <coughs> เป็นแค่ ที อาร์ ต่อ เอา มาส่งให้เรา Shopee ส่งซะมืดเลย เดี๋ยวต้องลงไปเอาละ ถุงมือสั่งถุงมือ ถุงมือหมด ถุงมือไว้เปิดโปเกมอนอย่างเดียว ตอนนี้ไม่ได้เปิดการ์ดนอก เฮราครอส เอ็มริด พลังงานพื้นฐาน ไม่ใช่ ฟลาเบเบ้ โซนกาเลโอ เคลเซเลีย โอ้ กระแทก กระเด็นออกไปนู่น เร็ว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  โอ้ย มันแกะยาก โอ้โห ซองรุ่นนี้แกะยากนะซันแอนมูน มีวิบวับ คุไซฮานะ ฮิโตสึกิ พลังงานพื้นฐาน ยามิคาราสึ อ้าวยามิรามิ อะไรเอ่ย อ่าละมั้ง ขาดอาครับ เนครอสมาซ้ำเหรอวะ คุณ ไม่มีมิวเลยเฮ้ย อะไรวะ หน้าซองมีมิว ทำไมเราไม่ได้มิว สักกระตัว มิวแท็กทีมไปเลย มีพับมาอีกแล้ว เฮอร์เดเลีย หมา โรตอม พลังงานพื้นฐาน คาริคิริ โคโคโรโมริ มาแล้ว มาอีกใบ เอ้า อา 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 ฟุบ ว้ายไอแมว อาโรล่าเปอร์เซียน จี เอ็กซ์ แมวเหมียวอะไรวะเนี่ย สโตกคลอ หน้าตาไม่ <laughs> อย่างฮา ได้ อา อา มาอีกหนึ่งใบ ที อาร์ อือหือ เหนียว เอาฉีกขาดเลย ฟับ ไม่มี โมนเมน ลาด พลังงานพื้นฐาน ยันยันมา เอาเลสกับกรีน แท็กทีม การ์ดยู โมจัมโบ้ สามซองสุดท้าย การออก เอช อาร์ ไปแล้ว น่าจะไม่มีอะไรละ อ่ะมีวิบวับมาอีกหนึ่งใบ ออนแบท นิดังกิว พลังงานพื้นฐาน อิชิซึไม โดราเปียน กับอาเฟิร์บ กิวกาด ตัวอะไรก็ไม่รู้ ดูไม่ออก ธาตุมืดเยอะ พลังมันร้อยสามสิบเท่านี้เนี่ย เนครอสมา ไม่มีครับ อีวุย อีวุยเนี่ยนี้ ฝนตก โกบิด พลังงานพื้นฐาน ออโรราเบตเบเตอร์ กิวกาด อ๋อ นี่ธรรมดา นั้นเป็น อา โฮโรท็อก หมดแล้ว อันสุดท้าย ดึง ไม่มีแล้วหมด นามาเคโล เบเวนอม พื้นฐาน อโรล่าโรคอน เจ้าหมาฟ้า ตุ๊กตาปิ๊ปปี้ของลิเลีย การเทรนเนอร์ เบโรเบลไอลิ้น เจ้าลิ้นยาว หมดนะฮะ นี่ได้ดีสุดสองใบนี้ นี่เป็น ที อาร์ ลิเลียกับ อโรล่าเปอร์เซียน จี เอ็กซ์ จบ หมดรอกล่องใหม่ครับ